สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องหุ้นถูกหรือแพง เป็นอีกหนึ่งคลิปในซีรีส์ Investing หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งถ้าถามผมเลยตรงๆว่าหุ้นมันถูกหรือแพงอะครับ ผมก็จะตอบกลับไปว่าผมไม่รู้ครับ แล้วผมก็เชื่อว่ามันไม่มีใครรู้จริงๆหรอกครับว่าไอ้ราคาที่เราซื้อเนี่ยมันดีจริงๆไหม มันถูกจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือการเดาครับ เพราะมันมีปัจจัยอีกเต็มไปหมดอะที่จะมาอาจจะส่งผลต่อกำไรของหุ้นตัวนั้นๆทำให้ถึงเราจะเดามาดีแค่ไหนอะมันก็อาจจะผิดได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ abstract ถูกไหมเหมือนกับว่าผมถามคุณว่าก๋วยเตี๋ยวชามเนี่ยมันถูกหรือแพง ผมตั้งราคาก๋วยเตี๋ยวชามนี้ไว้ สองร้อย บางคนก็จะบอกเฮ้ยแพงไปป่ะ ผมซื้อหน้าปากซอยได้ สี่สิบ บาท บางคนก็อาจจะบอกว่าโคตรถูกเลย กินมาแล้วแม่งอร่อยมาก ก็จะบอกว่า สองร้อย เนี่ยคุ้มค่า fair price เห็นไหมว่ามันอยู่ที่มุมมองคน สิ่งที่ผมจะแชร์วันนี้มันเป็นแค่วิธีของผม ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าวิธีของผมมันถูก แค่มันเป็นสิ่งที่ผมใช้ในแบบฉบับคนขี้เกียจ แล้วก็อยากจะ disclaimer ก่อนว่าผมไม่ใช่ผู้แนะนำการลงทุนแต่อย่างใด เป็นแค่การแชร์สิ่งที่ผมใช้เฉยๆ ดีไม่ดีก็ไปปรับใช้กันดูได้นะครับ โอเค ก่อนอื่น อยากจะเน้นย้ำก่อนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ valuation นะทุกคน ที่คุณดูคลิปนี้อยู่ สิ่งที่ผมกำลังจะแชร์อันเนี้ยคือสิ่งสุดท้ายที่คุณควรดูเลย สิ่งที่ทุกคนควรให้ความสำคัญมากกว่าคือ story กับ fundamental ครับ story คืออะไร story คือเรื่องราวที่จะบอกว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ยมันจะสามารถ growth ได้มากน้อยแค่ไหน ส่วน fundamental คือไอ้ธุรกิจที่เขาทำอยู่ fundamental มันเป็นยังไงบ้าง พื้นฐานธุรกิจของเขาอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งมันดีกว่า valuation ตรงไหนครับ เพราะว่าถ้าไอ้สองตัวนี้ดีไม่ว่าคุณจะซื้อราคาแพงแค่ไหนอ่ะ สุดท้ายราคามันก็จะขึ้นต่ออยู่ดี ถูกไหมแปลว่าถึงคุณจะซื้อที่ยอดดอยเลย ถึงราคามันจะร่วงนะ สุดท้ายถ้า story กับ fundamental มันดี มันก็จะกลับขึ้นไปใหม่ คุณก็จะกำไรอยู่ดีถูกไหมนั่นแปลว่า valuation นะครับ โอเค ดูได้มันก็ดีแหละ แต่มันไม่ได้สำคัญที่สุด ซึ่งผมอยากจะยก quote คุณวอร์เรน บัฟเฟตนะครับ It's far better to buy a wonderful company at a fair price than a fair company at a wonderful price แปลง่ายก็คือซื้อหุ้นที่ดีในราคาที่โอเค ดีกว่าซื้อหุ้นที่เฉยๆ ในราคาที่โคตรดี เพราะหุ้นที่เฉยๆ ในราคาที่โคตรดี ไม่ได้มีอะไรการันตีเลยว่ามันจะโตถูกไหม แต่หุ้นที่มันดีมากๆ แล้วราคามันไม่ได้แบบเวอร์มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะโตมากกว่า แล้วหุ้นที่มันถูกอะครับ ส่วนใหญ่นะ มันก็มีเหตุผลที่มันถูกถูกไหม มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้มันถูกอะยอดตกกำไรหายขาดทุน เงินสดไม่มีอะไรก็ว่าไปอะไรพวกเนี้ย ซึ่งถ้าหุ้นที่เราเลือกมามันดีอะครับ ผมอยากให้ทุกคนไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ของผมก่อนในซีรีส์นี้เนาะ ซีรีส์ Investing หนึ่งศูนย์หนึ่ง กด playlist ดูใน channel ผมก็ได้ ผมบอกคร่าวๆไปแล้วว่าผมเลือกคัดหุ้นยังไงบ้างเนาะ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจแหละว่ามันไม่ใช่แบบ detail ขนาดนั้นนะผมก็แชร์ได้เท่านี้แหละ ซึ่งเยอะกว่านี้มันอาจจะต้องเป็นประสบการณ์มากขึ้นแหละ ซึ่งผมก็เรียนรู้อยู่ทุกวันนะครับ แต่สิ่งหลักที่ควรจะมองหาเลยนะ คือ long term secular growth ครับ ผมแปลเป็นภาษาไทยให้นี่คือการเติบโตอย่างยั่งยืน ว่าหุ้นธุรกิจที่เขาทำอยู่ มันมี long term secular growth หรือเปล่า ซึ่งมันก็ปัจเจกถูกไหม แล้วแต่บุคคล ถ้า opinion ผม long term secular growth ก็คืออะไร อย่างเช่น เอ่อ cloud ไหม long term secular growth ทุกธุรกิจวิ่งหา cloud เออ อย่างเช่น cyber Security ไหมยิ่งยุคดิจิตอลมากขึ้น Cyber Security ก็ต้องเป็นอะไรที่สำคัญมากขึ้น อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ย long term secular growth โอเค ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะมีคนปิดคลิปไปแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าบอกว่าหุ้นถูกหรือแพงไม่เห็นพูดถึงเลย เรามาเข้าคลาสเรียนกันเลยนะครับ Valuation หนึ่งศูนย์หนึ่ง อยากย้ำก่อนว่าสิ่งที่ผมใช้อ่ะมันเป็นแค่ sanity check นะครับ คือส่วนใหญ่มันคือการเดาเนาะเดาอนาคตอะเดา growth ว่ามันจะโตขึ้นปีนี้เท่านี้ ปีหน้าเท่านี้มันเป็น sanity check เฉยๆให้รู้ว่าไอ้ราคาที่เราซื้ออยู่มันไม่ได้บ้าเกินไป โอเคมาแบบแรกก่อนแบบที่ง่ายที่สุดเลย relative valuation ก็คือเอาค่า ratio อะไรก็ตามอะไปเปรียบเทียบกับเพื่อนเขา เพื่อนเขาก็คือสมมติหุ้นอเมริกาใช่ไหมเปรียบเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ได้ หรือเปรียบเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีก็คือ พี อี ถูกไหมครับ price to earning ratio ซึ่ง พี อี ครับมันก็แค่การที่เราเอา price หรือราคาปัจจุบันตอนนั้น หารด้วย อี พี เอส earning per share หรือก็คือกำไรต่อหุ้น สมมติราคาหุ้นนั้นมันอยู่ที่ สิบ บาท อี พี เอส อยู่ที่ หนึ่ง พี อี ก็คือ สิบ ถูกไหมครับ สิบหารหนึ่งได้ สิบ ซึ่งโดยปกติแล้วเขาก็จะบอกว่า พี อี มันคือกี่ปีคืนทุน เพราะว่าการที่ อี พี เอส หรือกำไรต่อหุ้นมัน หนึ่ง แปลว่าเขาจะต้องทำกำไร หนึ่ง เนี้ยอีก สิบ ครั้งถูกไหม ถึงจะคืนทุน สิบ บาทที่เราซื้อไป ในกรณีที่ อี พี เอส มันไม่โตเลย นั่นก็แปลว่ายิ่งน้อยก็ยิ่งดีถูกไหม เพราะว่าสมมุติจาก อี พี เอส หนึ่ง เป็น อี พี เอส สอง พี อี เท่ากับ ห้า แปลว่าเขาทำไอเนี้ย อี พี เอส สอง อีก ห้า ปีเราก็คืนทุนแหละ แต่ผมก็ไม่เคยเชียร์ให้ใครดูแค่ พี อี นะ เพราะว่าถึง พี อี อะครับ มันจะสูงมากก็ไม่ได้แปลว่าหุ้นมันไม่ดีนี่ เพราะว่าถ้า อี พี เอส อะครับ หรือไอ้เลขตรงเนี้ยมันสูงขึ้นตาม ปีแรกมันอาจจะหนึ่งนะ แต่ถ้าปีที่ สอง มันเพิ่มไปเป็นสองเงี้ย มันก็เท่าหนึ่งเลยถูกไหม มันก็ justify ไอ้ความสูงของ พี อี ได้ เราก็เลยต้องลองมาเปรียบเทียบดูแล้วกันกับเพื่อนๆ ถ้าเราดูอย่างสมมติ investing นะ เปิดเข้าไปในเว็บ investing กด financial กดที่ ratio เงี้ย เราก็จะเห็นค่า พี อี แล้ว แล้วถ้าเราดูครับ อันนี้คือ พี อี ปัจจุบันของ Google ณราคาอันนี้ ถ้าเราดู industry ครับ อันนี้คืออุตสาหกรรมของที่ Google อยู่ พี อี มันอยู่ประมาณ สามสิบ เราก็เทียบดูคร่าวๆอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ตีได้เลยว่า เอ้ย Google มันก็ดูถูกดีนะ เพราะมันต่ำกว่าอุตสาหกรรม หรืออยากเทียบกับเพื่อนของเขาโดยตรง อันนี้ก็ใน investing เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาก็ไปหา peers มา ก็คือหุ้นที่ไอ้ investing เนี่ยคิดว่าทำคล้ายๆ Google ก็จะเห็นว่า พี อี ของ peers เนี่ยมันต่ำกว่า แปลว่า Google จริงๆก็อาจจะไม่ถูกขนาดนั้นหรือเปล่า แต่เนี้ยผมลองไปดูแล้วไอ้ peer ที่เขาหามา มันเป็นบริษัทแบบอะไรก็ไม่รู้อะคือ Google มันไม่มีใครตรง criteria Google ขนาดนั้นนะครับ ก็เลยดูอาจจะดูยากหน่อย ก็ดูหลวมๆ ดูเป็น industry ไปก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเทียบกับตัวเองแม่งเลย ไม่รู้จะไปเทียบกับใครก็เทียบกับตัวเองอะสิบปีที่ผ่านมาเขาเล่นอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่ ก็อันนี้เป็น Trading View นะครับ กด Indicator แล้วก็ search คำว่า พี อี Price to Earning Ratio เนาะ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย อันนี้คือยุคที่อาจจะเป็นเรียกว่า bottom ของเขาก็ได้เนาะสองปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย พี อี เขาอยู่ประมาณเนี้ยสิบ เจ็ด ตอนนี้อยู่ที่ สิบเก้า ครับ ก็ถ้าเทียบกับอดีตก็คือโคตรถูกแล้วถูกไหม ลงมาแถวนี้ก็คือโคตรถูก เทียบแบบนี้ก็ได้ครับ ก็ง่ายดีด้วย ซึ่งมันก็จะมี ratio อื่นๆ ที่คุณสามารถดูได้อีกถูกไหมครับ ซึ่งผมขอไม่พูดถึงในวิดีโอนี้แล้วกัน เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ ผมจะพูดแค่สิ่งที่ผมใช้เนาะ อันต่อมาก็คือ free cash flow yield ครับ อันนี้ไปง่ายๆก็คือใน หนึ่ง ปีครับได้จำนวนเงินที่เราจ่ายบริษัทไป บริษัทนั้นจะผลิตกระแสเงินสดได้ free cash flow อะครับ ได้มากแค่ไหนใน หนึ่ง ปี เป็นเปอร์เซ็นต์ให้คุณ สมมุติว่า free cash flow เขา ห้าเปอร์เซ็นต์คุณจ่ายซื้อหุ้นนั้นเป็น หนึ่งร้อย บาท แล้ว free cash flow yield มัน ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย คุณก็อาจจะตีความได้ว่าบริษัทนั้นสามารถทำกระแสเงินสดได้ ห้า บาทต่อปี ที่เขาสามารถเอามา return ให้คุณได้เนี่ย ห้า บาทต่อปี ตีง่ายๆแบบนี้เลยก็ได้ เราไม่ต้องไปคำนวณเองก็ได้นะครับในพวกเว็บ investing seeking alpha อะไรพวกนี้ก็มีตัวเลขนี้บอกแล้วเหมือนกัน ซึ่งเราก็สามารถเอามันมาเปรียบเทียบได้เหมือน พี อี เมื่อกี้เลยถูกไหม แต่โลกนี้มันก็มีสิ่งที่เรียกว่า risk free rate อยู่ถูกไหมครับ ผมไม่แน่ใจตัวเลขเป๊ะๆ สมมติ สิบ ปีคร่าวๆนะครับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน พันธบัตรรัฐบาล สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์นั่นแปลว่าถ้าคุณซื้อหุ้นแล้ว free cash flow yield อ่ะมันพอๆกับพันธบัตรรัฐบาล หรือต่ำกว่านิดหน่อยอย่างเงี้ยก็อาจจะมองได้ว่าหุ้นตัวนั้นถูกถูกไหมเพราะว่าพันธบัตรรัฐบาลนะครับมัน สิบ ปี สี่จุดห้า ตลอดไป สิบ ปีไงแต่หุ้นนะครับราคามันขึ้นได้ นั่นแปลว่าถ้าคุณเริ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์สมมติแล้วราคามันขึ้นไปครับแปลว่าไอ้ต้นทุนของคุณเนี่ยมันไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะเพิ่ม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 ขึ้นไปเรื่อยๆ ตามราคาหุ้น นั่นก็แปลว่าหุ้นที่ดีมีคุณภาพดีจริงๆ แล้วคุณซื้อใน Free Cash Flow Yield ที่สัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่ามันโอเคแล้วมันก็ดีกว่าซื้อพันธบัตรรัฐบาลแล้วถูกไหมแต่ไอ้พวกนี้ครับก็อย่าลืมว่า Free Cash Flow มันจะต้องถูกหักลบด้วย Stock Base Comp ด้วยนะ Comp นี่คือ Compensation นะครับ มันคืออะไรมันคือจำนวนหุ้นที่บริษัทเขาออกให้พนักงานหรืออะไรพวกเนี้ยเพื่อจ่ายแทนเงินสดของเขา ซึ่งจริงๆอะครับเขาควรเอาเงินสดของเขาอะจ่ายถูกไหมแต่เขาไม่อยากเอาเงินสดอะไปจ่ายพนักงานเขาเลยจ่ายเป็นหุ้นแทน โดยเฉพาะบริษัท tech ใหญ่ๆครับทำอย่างนี้หมด แปลว่าเราก็ควรที่จะดูไอ้ตัวเลขนี้ด้วย เช่น อันนี้น่าจะ Seeking Alpha นะครับ ถ้าเรากด Financial แล้วมาดูที่ Cash Flow เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Stock Based Comp อยู่ นี่เนาะนี่ปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ Google แหละครับ เขาจ่ายไปเนี่ยจำนวนนี้ก็คือต้องหักลบกับ Free Cash Flow นั้นด้วย แล้วค่อยเอาไปหา yield อีกทีเนาะ อย่าใช้ Free Cash Flow ตรงๆเนาะกับบริษัทที่เขาจ่ายหุ้นให้กับพนักงานเยอะๆ ก็อย่าลืมดูว่าเขาจ่ายหุ้นเนี่ยเยอะแค่ไหน ถ้ามันไม่ได้เยอะก็ไม่เป็นไรครับ ใช้ Free Cash Flow ตรงๆไปก็ได้ แต่ถ้ามันเยอะเนี่ยอย่าง Palantir อย่างเงี้ยครึ่งหนึ่งเลยนะ คุณก็ต้องไปหักลบ discount ตรงนี้ด้วย สมมติ Google นะครับ ถ้าใช้ Free Cash Flow ตรงๆเลย Free Cash Flow per share ตรงๆ มันจะอยู่ประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าถูกมากเลยถูกไหม แต่ถ้าคุณหักลบ Stock Based Comp เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้คุณดูอ่ะสองหมื่นกว่าๆนั่นอ่ะ มันจะเหลือแค่ สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์อันนี้คือ yield นะครับ แต่สำหรับหุ้นที่คุณภาพสูงแบบ Google อ่ะ สองจุดห้าหก ผมก็ว่าถูกอยู่ดีแหละครับ โอเค อันนี้คือตัวอย่างหุ้นที่ผมรู้สึกว่าโอเคถูกและคุณภาพดีถูกไหม แต่ผมยกตัวอย่างไปในคลิปก่อนหน้านี้ด้วยว่า Delta Airlines เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นหุ้นที่คุณภาพไม่ค่อยดีครับ ถ้าเราดู Free Cash Flow Yield ของ Delta Airlines คุณก็จะเห็นว่ามัน สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือบ้าบอมาก สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าดูแค่นี้ครับ คุณจะรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันถูกนี่หว่า แต่อย่าลืมนะครับว่าผมบอกไปแล้วในวิดีโอที่แล้วว่า Free Cash Flow ของบริษัทเนี้ยมันมันบ้าบอ มันสวิงแบบสวิงสวิงอ่ะก็คือเอาความแน่นอนไม่ได้เลย นั่นแปลว่าดูตัวเลขพวกนี้ไม่พออย่างที่ผมบอกว่า Story กับ Fundamental สำคัญกว่าด้วย เพราะฉะนั้นจะทำสิ่งที่เรียกว่า valuation ได้ หุ้นตัวนั้นต้องมีคุณภาพดีก่อน มีกำไรที่โตอย่างสม่ำเสมออย่างเงี้ยเป็นกราฟอย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยค่อยใช้อย่างนี้ได้ครับ แล้วเราจะพูดได้ยังไงว่าหุ้นตัวนั้นถูกหรือแพง คอนเซปต์หลักๆมันมีอยู่ สาม อันถูกไหมครับ under fair กับ over value แปลง่ายๆ under value ก็คือถูกถูกไหม fair ก็คือราคามันเหมาะสม over ก็คือแพง แบ่งง่ายเป็นสาม category แบบนี้นะครับ แล้วเราจะเปรียบเทียบยังไงล่ะว่าอันไหนถูก อันไหนเหมาะสม อันไหนแพง อันนี้คือสำหรับผมนะ ย้ำอีกทีนึงว่าคลิปนี้มันคือสำหรับผมหมดเลย แต่ละคนอาจจะมีวิธีที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าสำหรับผมผมจะเปรียบเทียบกับตลาดครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราอะครับ มันคือการเอาชนะตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ถ้าเราลงทุนในหุ้นอเมริกาเนาะ มันคือการเอาชนะตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไม่งั้นเราจะเลือกหุ้นรายตัวทำไมถูกไหม ไม่งั้นเราก็ไปลง index ดิ ไม่ง่ายกว่าหรอ ไม่ต้องเลือกหุ้นเองด้วย ถ้าเราไม่ชนะตลาดอะเพราะฉะนั้นถ้าดู market average ครับ มันอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ทุกปี เฉลี่ย ถ้าคุณมองย้อนไป สิบ ปี ยี่สิบ ปีเงี้ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โต สิบเปอร์เซ็นต์ทุกปี มันอาจจะมีบางปีที่ สามสิบ บางปีที่ติดลบอะไรเงี้ย แต่ว่าเฉลี่ยแล้วอ่ะ มันจะออกมาประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์นั่นก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสำหรับผมนะ หุ้นที่สามารถโตได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์มันคือหุ้นที่ถูกสำหรับผมครับ under value หุ้นที่มันโตได้ เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์มันคือหุ้นที่แฟร์ครับ แล้วสุดท้ายหุ้นที่มันโตได้น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือหุ้นที่แพงไง ผมเนี่ยจะแบ่งแบบนี้ครับ แล้วเราจะทำยังไงถึงจะรู้ว่าไอ้หุ้นที่เราซื้อเนี่ยมันจะโตกี่เปอร์เซ็นต์วะ บางคนอาจจะใช้วิธีที่ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ผมใช้สิ่งที่เรียกว่า DCF ครับ Discounted Cash Flow คอนเซปต์ของมันก่อนนะ มันคือการที่เรา project ว่าในอีก ห้า ปีเนี่ย สมมติใช้ตัวเลข ห้า ปีแล้วกัน growth ของบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยที่เราจะซื้อเนี่ยมันคือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ project ออกไปว่าถ้า free cash flow growth ประมาณนี้สมมุติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราก็ project ได้ถูกไหมครับว่า cash flow เนี่ยในปีที่ สอง ปีที่ สาม ปีที่ สี่ ปีที่ ห้าเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ จากไอ้ตัวเลขที่เราคิดว่ามันโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่คอนเซปต์ของ discounted cash flow อะครับมันคือการที่เราต้อง discount ออก เพราะว่าอย่าลืมว่าเงินในปีที่ ห้า กับเงินในปีที่หนึ่งอะครับจำนวนเงินที่ผลิตออกมา มันทำให้เงินในปีที่ ห้า มูลค่ามันควรที่จะน้อยกว่าเงินในปีที่ หนึ่ง ในอัตราที่เท่ากันถูกไหมครับ โอเค อันนั้นคือคอนเซปต์ของ discounted cash flow แต่สิ่งที่ผมใช้อ่ะผมเปลี่ยนครับ ผมเปลี่ยนจาก discounted cash flow เนี่ยเป็น desire cash flow ก่อนที่จะงงเรามายกตัวอย่างแบบแบบธรรมดาก่อนเนาะแบบที่เป็น discounted cash flow ธรรมดาก่อน ก็ง่ายๆแบบนี้ถูกไหม สมมุติว่าปีหนึ่งหนึ่งพันโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีทบต้น ปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้ามันก็จะเป็นประมาณนี้ถูกไหมครับเนี่ย ก็จะโตทบต้นอย่างนี้เลย เป็นกราฟนี้ linear ธรรมดาไม่มีอะไร แล้วหลังจากปีที่ ห้า โดยส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่า terminal phase ครับ ก็เป็น terminal growth ก็คือเขา assume ว่า ห้า ปีแรกอ่ะเป็นช่วง growth ช่วงนี้อาจจะโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ช่วง terminal เนี่ยหลังจากช่วงที่มัน growth ไปแล้วอะครับ มันอาจจะโตได้ไม่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาก็เลยคิดว่างั้นโต สามเปอร์เซ็นต์ก็พออะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเอาเป็นส่วนตัวของผมเองอะผมช่างแม่ง terminal ครับ แค่ปีที่ ห้า ปีก็ยากพอแล้ว จะต้องมาเป็นปีที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกก็โอ้ไม่ต้องแล้วผมก็เลยจะสนใจแค่ช่วง growth ก็คือ ห้า ปีครับ แต่อย่าลืมว่าเราจะต้อง discount ด้วยนะ ในรูปนี้คือยังยังไม่ได้ discount เนาะอันนี้คือ free cash flow growth สิบห้าเปอร์เซ็นต์สม่ำเสมอ แต่ถ้าเราจะเอาให้มันมีเป็น DCF จริง ๆ มันจะต้อง discount ด้วย discount rate ก็คือตัว R นี้ สูตรมันคืออันนี้เนาะ ส่วน terminal ผมบอกแล้วว่าผมช่างมันนะ ผมไม่ได้ใช้ ผมสนใจแค่ ห้า ปีแรก ซึ่งโดยปกติอะครับ ไอ้ discount rate อะเขาจะคำนวณจากคำว่า WACC มันย่อมาจาก weighted average cost of capital แปลง่ายๆเลยนะ มันคือต้นทุนเฉลี่ยของการดำเนินการธุรกิจธุรกิจหนึ่ง ซึ่งมันก็จะมีสูตรของมันอีก แล้วเขาก็จะเอาสูตรเนี้ยมาหาว่าควรจะ discount rate เท่าไหร่ อาจจะ แปดเปอร์เซ็นต์ไหม ปีหนึ่งอาจจะต้อง discount ออกมา แปดเปอร์เซ็นต์หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่สำหรับผมอ่ะ ผมบอกไปแล้วว่าผมไม่ได้ทำ discounted cash flow นะ DCF ผมทำเป็น desire คือไอตัว WACC ไอตัวเนี้ยครับ ผมไม่ไปหาสูตรมา ผมจะเปลี่ยนไอสูตรตรงเนี้ยเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ fix ไปเลย เพราะอะไรครับ เพราะผมต้องการผลตอบแทนที่มากกว่าตลาด ตอนแรกที่พูดไปถูกไหมมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ผมก็เลยงั้นขอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน มันอาจจะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ผมก็พอใจแหละ แต่ว่าผมขอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น margin of safety ของผมเอง ถ้าคำนวณออกมาแล้วอ่ะ มันได้เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่า แปลว่าหุ้นตัวนั้นนะสำหรับผมอ่ะ มันคือ under value ซึ่งผมอาจจะไม่ได้มานั่งบอกว่า DCF มันมาจากไหน ใช้สูตรคำนวณยังไง เพราะว่าผมเองก็แค่เป็นคนใช้ครับ คือผมแค่หาสิ่งที่เรียกว่า calculator แล้วก็ใส่ใส่เลขเข้าไปเลย ไม่ได้มานั่งกดเอง เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้จบด้านการเงินมา ผมก็กลัวพูดไปแล้วมันผิด ก็เลย <laughs> เป็นแค่ผู้ใช้แล้วกัน แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะ DCF หรือว่าอะไร มันคือการคาดเดาถูกไหม เราต้อง assume ตัวเลขอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งในที่เนี้ยคือ assume growth rate ของ cash flow free cash flow ครับ assume ว่ากระแสเงินสดที่เขาสามารถจะผลิตได้ในปีหน้าคือเท่าไหร่ ซึ่งมันก็มันก็แค่ตัวเลขปะแล้วสุดท้ายถึงเราจะได้ fair value ออกมาครับ ก็อย่าไปจมอยู่กับตัวเลขนี้เลย มันก็คือสิ่งที่เราเดาออกมาแค่นั้นเอง สมมติเราเดามาแล้วมันคือ ร้อย ราคาหุ้นตัวนี้ fair value อยู่ที่ ร้อย ตอนนี้ราคาหุ้นมัน เก้าสิบแปด คุณจะไป all in กับไอ้สิ่งนี้ปะเพราะว่าคุณคิดว่ามันแฟร์ก็ก็ถ้าคุณมั่นใจมากก็อาจจะเพิ่มสัดส่วนได้ แต่ว่าเป็นผมผมก็จะให้ค่าให้น้ำหนักกับไอ้ตอนตอนที่หุ้นอ่ะมันลงมาอยู่ fair value เนี้ยเยอะที่สุด แต่ก็ไม่ได้แปลว่าผมจะ all in ใส่มันตัวเดียวทั้งพอร์ตถูกไหมครับ อย่าไปจมอ่ะมันเป็นแค่ตัวเลขอะครับ ที่ผมจะสื่อคือมันเป็นแค่ตัวเลขที่เราเดาออกมาแค่นั้นเอง ซึ่ง DCF มันอาจจะฟังดูยากต้องคำนวณนู่นนี่นั่นสำหรับคนขี้เกียจนะครับ เราสามารถใช้ คนอื่นทำได้นี่ analyst เขาก็ทำอยู่ตลอดเวลานะ ถ้าเราดูในเว็บ investing อย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าคุณเลื่อนลงมาในฟรีก็มีนะ ก็คือโซนที่เรียกว่า analyst rating อะครับ คุณจะเห็นว่า price target ใน หนึ่ง ปีของเขาว่ามันคือเท่าไหร่ อย่างอันเนี้ยคือ Google นะครับ เขาบอกว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากราคาปัจจุบันตอนนี้ที่มี upside อยู่ ก็แปลว่าราคามันถูกถูกไหมเพราะอย่างที่ผมบอกว่าผมมองหาเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ผมเรียกว่าถูกละ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือโคตรถูกเลยถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณโอเคกับการที่จะเสียเงินเพื่อหา fair value แบบไม่ปวดหัวสบายสมอง ก็เลื่อนลงไปที่ description แล้วก็กด link Investing Pro ของผมก็ได้ เพราะว่าจ่ายในนั้นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วคุณก็จะมี access โมเดลเต็มไปหมดเลย ที่ไม่ใช่แค่ DCF มีอย่างอื่นด้วยเนี่ย ดี ดี เอ็ม มี price to sale multiples นอกจาก พี อี ที่ผมพูดไว้เนาะเขามีอย่างอื่นด้วย หรือจะติ๊กเข้าติ๊กออกอะไรก็แล้วแต่มันก็จะเฉลี่ยออกมาให้ว่า fair value ของหุ้นตัวนั้นๆ คือเท่าไหร่ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับคนขี้เกียจแล้วมีเงิน แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากทำเองอะคุณไม่เชื่อ analyst ทั้งๆที่เขาเรียนจบ finance มาด้วยอะไรก็ตาม คุณอยากทำเอง ผมก็ไปลองหาวิธีฟรีมาให้ครับ ถ้าคุณ search Google ปุ๊บ มันก็จะมีเต็มไปหมดแหละ คุณจะลองเว็บไหนก็ได้ แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบไอ้พวกนี้คือผมขี้เกียจกรอกข้อมูลเองครับ ไอ้พวก initial cash flow พวก growth rate พวก terminal growth discount rate อะไรพวกเนี้ยมันต้องไปนั่งหาเลข หาคำนวณใส่ อี พี เอส ใส่นู่นใส่ cash ใส่ debt อะไรพวกเนี้ยผมขี้เกียจครับ ผมก็เลยลองดูว่า เออ ChatGPT มันก็ทำได้นะ คุณไปโหลดไฟล์ สิบ เค ครับ ของหุ้นที่คุณสนใจมา ในหน้าหุ้น Investor Relation เลย คุณไปโหลดไฟล์มาปุ๊บ คุณโยกใส่ ChatGPT แล้วก็บอกว่าให้มันหา Fair Value โดย DCF ให้คุณหน่อย มันก็จะทำให้คุณครับ โดยที่มันก็จะทำ assumption เนี่ย พวกเนี้ยขึ้นมาเอง เสร็จแล้วคุณก็ค่อยไปบอกมันว่าไม่เอา growth assumption หกจุดห้า สิ เอาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์คือตอนแรกเขามันใส่แค่ หกจุดห้า ครับ ผมเลยบอกว่าเอาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม มันก็จะทำออกมาให้คุณครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งบทความกับทิ้ง YouTube ของคนที่สอน DCF ผ่าน ChatGPT ไว้ใน description ให้นะครับ เพราะว่าคือผมไม่ได้ใช้ไง ก็เลยไม่รู้จะแชร์วิธีที่ผมไม่ใช้ไปทำไม แต่แค่พยายามหาวิธีฟรีมาให้ทุกคนนะ เข้าใจว่าไม่ได้อยากจะเสียตังค์กัน แต่อยากย้ำอีกทีหนึ่งก่อนว่าหุ้นที่เราควรจะทำ DCF ได้อะครับ cash flow มันต้องสม่ำเสมอนะ มันจะต้องเป็นหุ้นที่ predictable ระดับหนึ่ง อย่าง Costco อย่างเงี้ยได้เลย โคตร predictable เพราะว่า free cash flow อะครับ มันโตอย่างสม่ำเสมอเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ทุกปีอะโตมาอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออหุ้นอย่างเงี้ยทำ DCF ได้ ซึ่งวิธีของผมอะครับโคตรจะง่ายเลย ผมดูแค่นี้เลย อันนี้เป็นเว็บเสียตังค์แล้วนะ สิ่งที่ผมใช้คือผมเสียตังค์เพราะผมขี้เกียจ แต่ถ้าใครอยากใช้ฟรีก็อย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ อันนี้นะครับ ผมกดไปดูที่ free cash flow per share ของ Costco เป็น trailing twelve month นะครับ ก็คือหารเฉลี่ย สิบสอง เดือน มันโตประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยห้าปี สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด สิบสอง สิบเก้า อะไรว่าไป แต่ว่า Costco มันก็มี stock based comp จำได้ไหม stock based comp ที่เราบอกตอนแรก ถึงจะมีไม่เยอะแต่มันก็มีครับ นี่นะ สีม่วงๆข้างหลังสีส้มเนี่ยครับ คือ stock based comp ก็คือเทียบจาก free cash flow มันก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่มันก็มีไง ผมก็เลย assumption ว่าแทนที่ผมจะใส่เลข สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์เงี้ยผมก็จะใส่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันในหน้า DCF อันนี้คือโปรแกรมเสียตังค์นะครับทุกคน เนี่ยตัวเลขนี้ผมก็มาจากเมื่อกี้แหละ โดยเฉลี่ยแล้วอ่ะเขาทำมาได้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์ทุกปี ผมก็เลยลดให้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์พอ แล้วก็ส่วนตัว yield ก็เอาเท่าเท่าเดิมนี่แหละ ถูกลงนิดนึง แล้วก็ใส่ discount rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็จะตีออกมาให้เลยว่าถ้าผมอยากได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ return ผมจะต้องซื้อตอนราคา หกร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าซื้อราคาณปัจจุบันตอนนี้เลยเนี่ยราคา เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย ผมจะได้ return แค่ หกจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ถ้าเทียบกับ analyst analyst เขาก็คำนวณเนี่ยประมาณนี้ upside ประมาณ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ก็พอๆกัน ซึ่งทำไมผมถึงบอกว่ามันคือ sanity check ถูกไหมครับตอนแรก คือมันเอาไว้เช็คว่าเขาทำได้จริงไหม อย่างถ้าสมมุติว่าผมอยากซื้อ Costco ตอนนี้เลยนะ ตอนนี้ผมจะต้องให้มัน growth เท่าไหร่ free cash flow ที่ผมจะต้องให้มัน growth เนี่ยก็คือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ผมจะได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ return จากวันนี้เลยราคาตอนนี้เลยนี่ มันก็คือเอาไว้เช็คอย่างนี้แหละครับ ถ้าคุณคิดว่ามันจะทำได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ซื้อแม่งเลยตอนนี้ แต่ถ้าคุณคิดว่ามันจะทำได้เหมือนเดิมที่มันเคยทำมา สิบ กว่าปี ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม คุณก็จะต้องรอให้ราคามันลงไปถึงระดับตรงนี้ก่อน แล้วค่อยซื้อ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ จากตัวเลขมั่วๆที่ผมหยิบมาแค่นี้แหละเนาะ ก็คืออย่างที่บอกว่าผมเอาไว้เป็น sanity check แค่นั้นเลย ถ้าสมมติคุณใส่ตัวเลขแล้ว คุณจะต้องให้มันโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย มันถึงจะเหมาะสมกับราคาที่คุณอยากจะซื้อตอนนี้ มันก็ฟังดูอาจจะยากเกินไปถูกไหมครับ แต่ถ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วคุณคิดว่า Costco มันมี story ที่มากพอที่จะทำให้มันโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ มันก็ make sense ที่จะซื้อราคานี้ถูกไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งคุณอาจจะมองไม่เหมือนกัน คนหนึ่งอาจจะมองว่าถูก คนหนึ่งอาจจะมองว่าแพง แล้วอย่าลืมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกมาเสมอนะครับ story กับ fundamental สำคัญมากกว่า valuation สุดๆ เพราะว่าคุณซื้อราคาไหนก็ได้ ถ้าหุ้นมันดีเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปเองอะแล้วก็วิธีผมไม่ได้แปลว่ามันถูกนะครับ ขอบคุณครับ